วันนี้นะครับเราจะมา โชว์นะครับเป็น ของสะสมจาก ของแถมจากขนมปลาเส้นฟิชโชนะฮะ มันเมื่อเป็นของเก่ามากแล้วนะครับ ออกมาตั้งแต่ปีออกมาแถมตั้งแต่ตอนนั้นปี สองพัน กว่าๆไม่แน่ใจว่า สองพัน อะไร สองพันหนึ่ง สองพันสอง หรือ สองพันสาม ไม่รู้ นะครับก็เก็บได้ได้แค่ ของแถมนะฮะแล้วก็ซองนี่ไม่ได้เก็บไว้มีสติกเกอร์เหลือไม่ให้ดูแค่นี้ นี่ฮะสติกเกอร์ปิดหน้าซองนะครับว่า แถมฟรีหุ่นโมเดลอุลตร้าแมน มีให้สะสม ยี่สิบ แบบนะครับ ทั้งแบบธรรมดาและแบบลงสี นะครับเป็นยุคของ อุลตร้าแมนมิลเลนเนียมนะตอนนี้ลิขสิทธิ์อุลตร้าแมนมิลเลนเนียมอุลตร้าแมนยังเป็นของสมโภชแสงเดือนฉายอยู่ นะครับเรื่องนี้เราจะไม่พูดถึงนะครับ มาดูของแถมกันนะครับก็ เก็บใส่กล่องเอาไว้นะฮะก็เป็นอุลตร้าแมนกล่องหนึ่งแล้วก็ สัตว์ประหลาดกล่องหนึ่ง นะครับตอนนั้นอ่ะ เก็บไปได้เยอะมากเลยแต่นี่เหลือแค่เนี้ย เพราะว่ามันเป็นซองอ่ะเหมือนกับของแถมที่ ไม่บอกนะว่าในในซองแถมตัวอะไร นะครับเราก็ต้องซื้อมา สุ่มเอาเองนะฮะ น่าจะซองละสิบบาทมั้งฟิชโชถ้าจำไม่ผิด นะครับจะเป็นตัว ประมาณหุ่นยาง นะครับอุลตร้าแมนนะ ก็อันนี้เป็นอุลตร้าแมนมิเลเนียม ความสูงเขาก็อยู่ที่ ห้าเซนนะครับสองนิ้ว นะฮะก็ ขออนุญาตโชว์ทั้งซองเลยนะไม่แกะมาแล้ว นะครับนี่เป็นอุลตร้าแมนมิเลเนียมนะ ก็พยายามเก็บสีที่มันใกล้เคียงนะครับ งานปั้นก็โอเคเลยอ่ะนี่ ก็มีตัวตัวพิเศษที่ลงสีมาด้วยนะแต่ผมมาหาไม่เจอเลย <laughs> เจออยู่ตัวนึงสัตว์ประหลาดเดี๋ยวให้ดูว่าตัวไหนอันนี้เป็น อ่าอุลตร้าแมน อะไรวะชาโดนะจำผิดขออภัย นะครับ เสียดายโปรเจกต์อุลตร้าแมนมิเลเนียมมากพับไปแล้ว นะครับอันนี้เป็น อุลตร้าแมนอีลิทนะครับหาได้แต่ตัวสีขาว ก็ใครที่พอมีฝีมือเขาก็ไป paint สีกันนะ แล้วก็ อันนี้เป็นของไทยนะครับวิลเลนมิเลเนียมชาโดแล้วก็อีลิทเนี่ย อันนี้เป็นอุลตร้าแมน อุลตร้าแมนฮายาตะ นะครับ อุลตร้าแมนฮายาตะแล้วก็ นี่อุลตร้าเซเว่น นะครับ อุลตร้าเซเว่น อันนี้เป็นอุลตร้าแมนแจ็คนะฮะ อันนี้เป็น อุลตร้าแมนเอสนะครับ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ทำสีแดงนะสีแดงไม่มีเลยอ่ะ อันนี้อุลตร้าแมนทาโร่ นะครับ นี้เป็นพี่ใหญ่นะครับอุลตร้าแมนโซฟี่ หก เก้า สิบ นะครับเจ้าพ่ออุลตร้า แล้วก็ เจ้าแม่ครับ นะ เจ้าแม่อุลตร้า อุลตร้าแมนมี หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอ็ดแบบนะ สิบเอ็ดแบบ นะครับ สิบเอ็ดแบบทั้งหมดยี่สิบแบบก็เป็นสัตว์ประหลาดยี่สิบ อ่ะเดี๋ยวมาดูสัตว์ประหลาดกันบ้างนะครับ สัตว์ประหลาดนะ เปิดกล่องไม่ได้เปิดมาหลายปีแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ไปเจอมาก็เลย เอามาโชว์อันนี้ตัวอย่างตัวที่ทำสี นะครับ ปันตั้น นะครับมันจะอยู่ในซองเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวไหน ทำสีแล้วก็สวยนะ บันตันได้มาตัวเดียวตัวทำสี นะครับอันนี้เป็นบันตันแบบ ไม่ลงสีนะครับสีขาว บันตันนี่หายากเงินได้สองตัว อันนี้เป็นเซตตอนเซตตอนสีแดง รู้สึกได้ตัวสีแดงมาไม่กี่ตัวอุลตร้าแมนสีแดงหาไม่ได้เลย อันนี้เป็น เอเลี่ยนฮิปโปริโต นะฮะ อันนี้เป็น มนุษย์ดาวนัคเคิลนะครับ นัคเคิล ไอ้พวกสัตว์ประหลาดนี่ตัวมันจะใหญ่กว่าอุลตร้าแมนนะ มี action ด้วยอุลตร้าแมนไม่ยืนท่าตรงๆอันนี้เอเลี่ยนดาด้านะครับ ทำมาหน้านี้ก็ไม่รู้ทำไม ดาด้ามันมีสามหน้า นะครับเห็นหน้าไหมหน้านี้หน้าคิงคอง นะครับ โฟกัสได้ เป็นดาด้าแล้วก็ อันนี้ เอเลี่ยนบอกนะครับศัตรูของเซเว่น นะ เทียบกันกับเซเว่น นะครับ ตัวต่อไปเป็น คิงโจ คิงโจนี่ตัวใหญ่มากเลยมันแยกมาแยกหางมา <coughs> นะครับเดี๋ยวประกอบให้ดูตัว นะครับคิงโจมจะมีแยกหางต้องประกอบ เห็นนะ เนี่ย คิงโจ เอ้ยเอเลคิงครับขออภัย ไม่ <laughs> ใช่คิงโจเอเลคิงนะเป็นศัตรูของอุลตร้าเซเว่น นะครับ อันนี้เป็น ทวินเทลอยากให้ดูมันโอ้โหงานปั้นสุดยอด ทวินเทลนะสองหาง เป็นศัตรูของอุลตร้าแมนแจ็คนะฮะ ทวินเทล เป็นกุ้งใช่ไหม แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็น ชามิล่า ชามิล่า ปั้นก็โอเคเลย นะครับศัตรูของอุลตร้าแมนนะครับ ก็สัตว์ประหลาดนี่มีด้วยกัน อุลตร้าแมนสิบเอ็ดแบบนะ บันตันนี่ แบบเดียวนะเป็นตัวพิเศษกับตัวธรรมดา สัตว์ประหลาดมีหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เก้าแบบนะครับ ก็รวมเป็นทั้งหมด นะครับ รวมเป็นทั้งหมดยี่สิบแบบนะครับ นะครับก็เป็นของนานมากละอยากมาให้ดูกัน นะครับขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมครับ